ผมอยู่บนถนนเส้นสองสี่ข้างหลังทิศตะวันออกข้างหน้าทิศตะวันตก พื้นที่ตรงนี้ก็คืออำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ดูป้ายแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นสีฟ้าเนี่ยนะ ตรงไปก็คือน้ำตกสำโรงเกียรติ น้ำตกห้วยจันทร์นี่คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตรง ผมจะเลี้ยวซ้ายก็คือปราสาทภูฝ้ายครับ ไปกันเลย ผมจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปอีกประมาณ ห้า กิโลนะ ก็จะถึงปราสาทภูฝ้าย เป็นปราสาทเล็กๆนะครับ ในเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ในป้ายบอกว่าปราสาทภูฝ้าย สี่จุดห้า กิโลนะครับ บ้านหนองจิก ตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่คือบรรยากาศในช่วงประมาณ สี่โมงเช้าหรือว่า สิบนาฬิกานะ เป็นถนนคอนกรีตครับ บรรยากาศหน้าแล้งเดือนเมษาชาวนาเขาก็ไถนาแล้วนะครับ เตรียมที่จะหว่านข้าว อีกสักหน่อยฝนลงมาก็คงจะได้หว่านกันแล้วแหละครับอากาศก็ร้อนมากนะครับ เดือนเมษาปีหกหกนี้อากาศร้อนมากนะครับตอนนี้เราก็ขับรถลึกเข้ามา สี่ กิโลแล้วนะครับ จากเส้นสองสี่ เข้ามาในหมู่บ้านนะครับ น่าจะเป็นตำบลภูฝ้ายนะครับ หมู่บ้านตรงนี้ ขวามือเป็นลักษณะภูเขาเล็กๆนะครับ ตรงนี้แหละน่าจะเป็นภูฝ้ายครับ เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะ
ขวาสองและเลี้ยวซ้าย
เราจะเข้าไปที่วัดปราสาทภูฝ้ายนะครับวัดปราสาทภูฝ้าย หนึ่งสามศูนย์ หมู่หนึ่ง ตำบลภูฝ้าย อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ ทางเข้าวัดเป็นคอนกรีตสองข้างทางก็จะมีต้นจำปาขวามือแล้วก็ต้นคูนซ้ายมือครับ กำลังออกดอกสีเหลืองระยะสวยงามครับ เรากำลังขึ้นภูเล็กๆนะครับ ภูเขาเล็กๆถ้าเราขับลงไปทางทิศใต้นะครับ เราก็จะไปที่ตะเข็บชายแดนเทือกเขาพนมดงรักนะครับ เพราะว่าขุนหาญนี่เป็นอำเภอที่ติดกับเขตชายแดนกัมพูชานะครับ แถวนี้เขาก็จะมีชื่อเสียงเรื่องทุเรียนภูเขาไฟนะ อำเภอขุนหาญครับ ติดกับอำเภอกันทรลักษ์ ซึ่งเป็นแหล่งใหญ่ของทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ถนนสมเด็จพระมหา ธีราจารย์ราชสิทธิ์ เอ๊ะอยู่ตรงไหนน่าจะตรงไปอีกมั้งครับเนี่ย ก็จะมีประตูที่ซ้ายขวาเป็นมังกรเงินมังกรทอง และข้างบนเป็นเสา หิน สิงห์นะครับแล้วก็ ข้างบน ประติมากรรมสิงโตนั้นก็คือ ธรรมจักรนะครับสัญลักษณ์ของ เสาหินพระเจ้าอโศกมหาราชจากอินเดียนะ ตัวนี้เขาจำลองรูปแบบนะครับว่า สถานที่แห่งนี้น่าจะเป็น ศาสนสถานในศาสนาพุทธนะครับ ทางคอนกรีตไต่ระดับขึ้นไปบนภูนะครับ เป็นภูหินทรายนะ ภูหินทรายครับ
ค่ะเป็นวัด
ซ้ายมือเป็นหน้าผานะ เราไต่ระดับความสูงขึ้นมา ตรงนู้นน่าจะเป็นโอ้นู่น ไกลลิบๆไปทางนู้นทิศใต้เป็นเทือกเขาพนมดงรักนะครับ แล้วก็เห็นบรรยากาศข้างล่างครับ
มันคือเลี้ยวขวาใช่ไหม
ตอนนี้เราไต่ระดับความสูงขึ้นมาน่าจะเป็นจุดสูงสุดของภูฝ้ายแห่งนี้แล้วนะครับมีป้ายบอกว่าพุทธอุทยานปราสาทภูฝ้ายครับ แดนศิลป์ถิ่นธรรม อ่านว่าอะไรนะ พรำ พรำจริยาวาส ผมได้ยินแต่คำว่าพรหมนะทีนี้มีแม่แม่อากาศด้วยน่าจะอ่านว่าพรำเพราะว่าจะได้สอดคล้องกับคำว่าธรรม แดนศิลป์ถิ่นธรรมพรำจริยาวาส ธรรมธาตุเจดีย์ศรีลำดวน อำนาจที่ยิ่งใหญ่คือใจที่ตั้งมั่น พุทธสุภาษิต ตอนนี้ผมมาถึง ศาสนสถานแล้วนะครับ แต่อาคารสถานที่ข้างหน้า ตรงนี้น่าจะเป็น โรง เก็บข้าวของอุปกรณ์อาจจะเป็นโรงครัวมองไปคร่าวๆนะ ทางนู้นลึกเข้าไปเป็น ถนนคอนกรีตแล้วก็มี ต้นสักหรือเปล่าน่าจะเป็นต้นไม้สัก เรียงรายกันนะ เดี๋ยวผมจะจอดรถในที่เขาให้จอดนะครับขวามือ คุณแม่สวัสดีครับ มาเที่ยวปราสาทภูฝ้ายครับ เห็นป้ายก็เลยแวะ ปราสาทอยู่ตรงไหนครับคุณแม่
ปราสาท อยู่ทางถ้าไปนี่ก็เลี้ยวขวา
อ๋อ ต้องต้องเดินเข้าไปตรงทางคอนกรีตนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยวขวาเนาะ อีกไกลไหมครับคุณแม่
ก็เท่าขึ้นมานั่นแหละ
อ๋ออ๋อครับครับขอบคุณมากครับ
ถ้าไปเดินเที่ยวก็ก็ก็จะพาไปดูก็
นี่นี่เป็นวัดบ้านหรือวัดป่าครับคุณแม่
ก็เป็น
หรือเป็นสำนักสงฆ์เฉยๆหรือยัง
ไม่ไม่เป็นวัด
อ๋อ เป็นวัดเนาะ
เราอยู่ปฏิบัติแบบวัดป่า
อ๋อ ครับครับครับ
ข้างเวลาเดียว
อ๋อ ครับครับถ้าเป็นงั้นก็เป็นวัดป่าเนาะ
แต่เรา ก็ต้องปฏิบัติแบบสายวัดป่า
ครับผม ครับ ขอบคุณมากครับ นี่ก็เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับตรงนี้ เป็นที่จอดรถได้ด้วย แล้วก็เป็น ที่ รับพลังงานแสงอาทิตย์ก็คือแผงแผงโซลาร์เซลล์ครับ ทางเดินคอนกรีตซ้ายขวาเป็นต้นสัก เรียงรายครับ ถามคุณแม่ ที่ปฏิบัติธรรมหรือว่าเป็นคนในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ท่านบอกว่าเดินมาประมาณ เดินมาทางนี้แล้วก็เลี้ยวขวา ไม่ไกลประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ตรงนี้ผมก็จะมาเจอตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย น่าจะเป็นคล้ายๆกับ คล้ายๆกับศาลหลักเมืองหรือเปล่าตรงนี้ เขาเรียกน่าจะเรียกว่ามณฑปไหม อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ ประดิษฐานรอยพระพุทธบาท น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองครับ เขาเรียกว่าพระสถูป สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูซิมีอะไรเอ่ย เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ฝั่งทาง นี้เป็นอะไรเอ่ย อ๋อ เป็น ตรอกซอกซอย เขาปูอิฐแล้วก็หิน แทรกไปตามต้นไม้ครับ เป็นแยกตรอกซอกซอยถนนคอนกรีต ลัดเลาะไปตาม ต้นไม้ที่ สูงยาวแต่ต้นไม่ใหญ่นะ ถ้าลักษณะต้นไม้แบบนี้ก็ น่าจะเป็นต้นไม้ที่ปลูกขึ้นใหม่ครับ อายุ ผมคาดคะเน ตามขนาดความสูงความใหญ่ของ ต้นสักแล้วน่าจะอยู่ที่ ประมาณ สิบปีได้ครับ สิบกว่าปี สิบห้าปีได้ น่าจะปลูกแทรกไปตาม ต้นไม้ดั้งเดิมของพื้นที่นะครับ ตรงนี้เป็นศาลาการเปรียญนะ มีป้ายไวนิล ที่ ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ กิจกรรมของทางวัดครับ และก็จะมี กองทรายอยู่ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็น ร่องรอยการก่อเจดีย์ทรายในช่วง ประเพณีสงกรานต์ที่ผ่านมานะ ถ้าให้คาดคะเนความน่าจะเป็นนะครับ น่าจะก่อเจดีย์ทราย ในช่วงประเพณีสงกรานต์นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะไปถาม คนในพื้นที่ ปราสาทภูฝ้ายไปทางไหนเพราะมีตรอกซอกซอยเยอะจังเลย ขออนุญาตถามครับ ปราสาทภูฝ้ายไปทางไหน ปราสาทภูฝ้าย ไปทางไหน ตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปนี่บ่ ไปอีกไกลบ่ ไกลเติบบ่ อ๋อครับครับครับขอบคุณครับ จากที่จอดรถผมเดินเข้ามาในบริเวณวัดนะครับ ตามถนนคอนกรีตที่แทรกตัวอยู่ตามต้นไม้ นะครับ บนภูฝ้ายแห่งนี้ ถามชาวบ้านที่เขาทำงานอยู่ในวัด เขาบอกว่า เกือบจะเป็นกิโลนะครับ กว่าจะถึง สถานที่ที่เป็นปราสาทภูฝ้าย ผมก็เลยย้อนเดินกลับไปเอารถ เพื่อที่จะมา ขับตามถนนคอนกรีตที่แทรกตัวอยู่ตามต้นไม้นะครับ อยู่บน วัดภูฝ้ายแห่งนี้ครับ ร่มรื่นนะครับ ต้นไม้น่าจะเป็นต้นไม้ในท้องถิ่นดั้งเดิมแล้วก็ปลูกเสริมบ้าง โดยเฉพาะตามไหล่ทางซ้ายขวานะครับที่เป็น ต้นสักนะ ผมคาดว่าน่าจะปลูกเสริมขึ้นนะครับแต่ที่ไม่ใช่ต้นสัก ที่เป็นต้นไม้ ป่าแปลกตาไม่รู้ชื่อเนี่ยน่าจะเป็นต้นไม้ดั้งเดิมของพื้นที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ขับรถใกล้จะมาถึง ปราสาทภูฝ้ายแล้วนะครับ สมาชิกที่ร่วมเดินทางมา ก็เดินมารอ แล้ว ผมขับรถมาจากทิศใต้แล้วก็มาสุดที่ทางทิศเหนือของภูฝ้ายแห่งนี้นะครับ ก็จะมีศาลา ชมวิวติดกับ ตรงขอบของภูฝ้ายนะครับทางด้านทิศเหนือนะ จะมีพระภิกษุแล้วก็ชาวบ้านที่กำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับ ทีนี้ก็จะเห็น กล้วยด่าง สีน้ำตาลเข้มครับ ส่วนภูฝ้ายอยู่ทางนี้ครับ ครับผม เอาตัวนั้นวิววิววิวงามเนาะ ครับขอบคุณครับ ปราสาทภูฝ้ายอยู่ตรงนี้ครับนี่ จะไม่เห็นตัวปราสาทนะเห็นแต่ฐานว่าอย่างนั้น เขาจะใช้หินที่อยู่บนภูแห่งนี้ ทำเป็นกำแพงวางเรียงกันเป็นกำแพง ล้อมรอบศาสนสถาน ปราสาทขอมแห่งนี้นะครับ มีอิฐด้วยนะ ตรงนี้น่าจะเป็นอิฐของตัวปราสาทนะครับวางอยู่ทางด้านทิศเหนือของปราสาทนะอยู่ทางนู้นครับ เขาวางเรียงกันไว้นะครับ นี่น่าจะเป็นอิฐดั้งเดิมของตัวปราสาทที่พังทลายลงมานะครับ ตรงนี้ก็กองหนึ่ง นี่นะครับ อิฐของตัวปราสาทครับ ส่วนหินที่วางเรียงกันอยู่ตรงนี้ อาจจะ เรียงเมื่อ สมัยที่สร้างปราสาทหรือว่าเพิ่งมาเรียง ในยุคปัจจุบันตรงนี้ผมไม่ทราบข้อมูลนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนิน หินทรายนะครับเนินหินทรายนะ ทางด้านทิศตะวันออกของตัวปราสาทครับ ก็จะมีก้อน หินทรายแล้วก็ หินศิลาแลงนะครับวางกระจัดกระจายกันอยู่ตรงนี้ มีร่องรอยการ เอ่อ เขียน เป็นตัวเลขเพื่อที่จะ อาจจะมีโครงการบูรณะซ่อมแซมนะครับ ก็เลยมีสัญลักษณ์ตัวเลขที่เขียนไว้นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นทางเข้าตัวปราสาทหันหน้าไปทางทิศตะวันออกครับ ฐานเป็นศิลาแลง ส่วนตัวปราสาทน่าจะเป็นอิฐนะครับ กองกันอยู่นู่นทางทิศเหนือครับ คงจะขนย้ายกันไปวางไว้ทางนู้นนะครับ เหลือแต่ฐานนะครับ ฐานศิลาแลงแล้วก็อิฐบางส่วน ปราสาทภูฝ้ายนะครับ อยู่บนยอดของภูฝ้าย ติดกับ ฝั่งทางด้านทิศเหนือของภูฝ้ายนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็น หน้าผา ไม่ไม่ใช่เชิงหน้าผาหรอก แต่ว่าตรงนี้เป็นที่สูงแล้วก็มอง ลงไปยังที่ต่ำก็ดูลักษณะเหมือนเรายืนอยู่บนหน้าผานะ เดี๋ยวจะพาไปดู ก็จะมีร่องรอยของคนในยุคปัจจุบันเอาหินมาวาง ก้อนใหญ่ก้อนกลางและก้อนเล็กขึ้นไป เป็นลักษณะของ เหมือนหินตั้งวางเรียงกันขึ้นข้างบนนะครับ เป็นความเชื่อของคนในท้องถิ่น นะครับ ก็สวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่ง คงจะมีความเชื่อว่าเอาหินมาวางเรียงกัน เพื่อเกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิต มีความ เจริญก้าวหน้า อะไรก็ว่าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปทาง ด้าน ทิศเหนือ ของตัวปราสาทครับ จะไปดูวิวทิวทัศน์ ก็จะมีอาคารที่ทางวัด กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ จะมีพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ ช่างที่เป็นชาวบ้านนะครับกำลัง ทำงานกันอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ผมจะไปทางนี้ นี่คือลักษณะต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามพื้นดินที่เป็นหินนะครับ ลักษณะต้นไม้เขาก็จะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยสูงใหญ่สักเท่าไหร่ เพราะว่า พื้นเป็นหินนะครับ แร่ธาตุอาหารแล้วก็น้ำก็จะน้อยหน่อย เขาก็จะ โตได้ประมาณนี้แหละถ้าเป็นต้นไม้อยู่ตาม ภูเขาที่เป็นหินนะครับ พื้นข้างล่าง ของภูฝ้ายแห่งนี้นะครับหินทรายนะ ข้างล่างครับ เป็นเหมือนหน้าผาครับ ข้างล่างเป็นเหมือนหน้าผานะ ก็จะมองเห็นวิวทิวทัศน์ครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ครับทางนี้นะ บรรยากาศมุมมองจากข้างบนภูฝ้ายครับ มองลงไปข้างล่าง ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ตรงนี้น่าจะเป็นร่องของน้ำในฤดูฝนที่ฝนตก แล้วก็น่าจะลงตรงนี้แหละครับเนี่ย มุมมองนะครับ มองเห็นพื้นที่ สวนยางพาราของชาวบ้านนะครับ แล้วก็มองเห็นชุมชนอยู่ทางนู้นขวามือนะ บรรยากาศทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของภูฝ้ายครับ นี่ก็เป็นอาคารที่เขากำลังก่อสร้างอยู่ น่าจะเป็นที่ ปฏิบัติธรรม ของพระ น่าจะเป็นกุฏิหรือว่าเรือนรับรอง นะครับ สำหรับคลิปปราสาทภูฝ้ายก็คงจะ จบลงที่บรรยากาศ มองสุดลูกหูลูกตานะครับ อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ